สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมช่องโอ๋น ใจรักเกษตรนะครับ หลังจากที่คลิปก่อนเนาะก็ได้ชม นะครับบอนสีและไม้ประดับอื่นๆเนาะไปแล้ววันนี้ก็เป็นบอนสีนะครับที่ผมจะพามาชมที่บ้านย่าของโอ๋น ใจรักเกษตรนั่นเองนะครับที่ ได้ปลูกเอาไว้เนาะอันนี้ก็จะเป็นบอนสีที่ มีราคาขึ้นมาหน่อยกว่าตัวอื่นๆนะครับต้นแรกที่จะพาชมนี้ก็น่าจะเป็นไก่ราชาวดีนะถ้าผมดูจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็นไก่ราชาวดีโอ้โหลมแรงครับเพื่อนๆลมแรงมากทุกวันนี้ที่สุรินทร์นะก็เริ่มมีลมหนาวมาแล้วที่ไหนเป็นอย่างไรบอกกันได้นะนี่ก็น่าจะเป็นไก่ราชาวดีนะครับต้นแรกไซส์ขนาดนี้ก็อยู่ประมาณที่ เท่าที่ผมเห็นนะถ้าจำไม่ผิดก็อยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่อะหลักร้อยเกือบพันนะเออนะน่าจะอยู่ประมาณ ห้าร้อยขึ้นอะเรื่องราคาผมไม่แน่ใจนะถ้าเรื่องราคา นะครับแต่ก็เป็นบอนสีที่ค่อนข้างมีราคาสูงกว่าตัวอื่นๆที่ให้ได้ชมมาก่อนๆเนาะนี่ครับต้นแรกก็เป็นไก่ราชาวดีนะครับถ้ากลับสีไปจะสวยมากเลยเดี๋ยวพาชม ขอทางเดินก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรดูจากลักษณะทรงใบแล้วน่าจะเป็นฮกหลงนะเอออันนี้น่าจะฮกหลง อันนี้ก็แดงแดง บอนใบแดงแดงแล้วก็มีลักษณะแบบนี้น่าจะเป็น เออไม่แน่ใจนะอะไรวะ ไม่รู้อะถ้าเรื่องแบบดูตอน baby baby ผมไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่าผมก็ไม่ได้ ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในบอนสีในทุกๆเรื่องบางเรื่องผมก็รู้และบางเรื่องผมก็ไม่รู้เพราะว่าบอนสีเนี่ยมันมีเป็นพันๆชื่อนะครับใครจะไปจำหมดล่ะเพราะเพื่อนๆน่าจะกวนอูนะเออเนาะ น่าจะกวนอูหรือเปล่านะครับถ้าใครรู้ก็บอกผมได้นะน่าจะกวนอูนะ อาเป็นคนซื้อมาปลูกนะผมก็ไม่ทราบ อันนี้ก็กวนอิมนะอันนี้กวนอิมนะครับกวนอิม อันนี้อะไรอันนี้ก็น่าจะฮกหลงนะครับดูจากลักษณะทรงใบแล้ว อันนี้อะไรอันนี้เป็นเบบีต้นเล็กๆอยู่นะครับต้นเล็กๆอยู่ ส่วนอันนี้ภูมิใจนำเสนอนะครับเพื่อนๆบอนสีชายชลนั่นเองนะครับผู้ที่รักบอนสีชอบบอนสีไม่มีใครที่ไม่รู้จักบอนสีชายชลนะครับนี่ไซส์ประมาณนี้ก็หลักพันแล้วครับเพื่อนๆแค่ไซส์กระถางสี่นิ้วประมาณนี้ก็หลักพันแล้ว นะครับสวยงามมากเลยนี่นะครับบอนสีที่มีราคาแพง ที่ค่อนข้างมีราคาที่บ้านย่าของผมนะครับนี่สวยงามมากครับถ้าโตไปก็จะสวยแน่นอน ส่วนอันนี้ก็น่าจะกำลังเพาะนะเป็นที่เพาะหัวบอนสีนี่แหละนะถ้าผมจำไม่ผิด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนเพาะปลูกก็เป็นอานะครับอาเป็นคนทำนี่นะครับน้อยๆเล็กๆเล็กๆน้อยๆนะครับก็อันนี้มุมนี้พาได้มาชมนะครับมุมเล็กๆน้อยๆแต่ว่าราคานี้ก็ไม่ธรรมดานะครับเพื่อนๆแต่อย่างว่าเนาะถ้าคนเขาชอบคนเขารักราคาเท่าไหร่เขาก็ยอมซื้อยอมจ่ายนะครับแต่ว่าไม่ได้เราจะซื้อแบบกว้านเอามาเพื่อขายต่ออะไรงั้นนะมันไม่ใช่นะครับแต่ทำเพื่อสิ่งที่รักรักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่ชอบนั่นแหละเนาะมันก็ทำให้มีความสุขนะครับวันนี้เล็กๆน้อยๆครับเพื่อนๆขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนเลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ